ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ขงเบ้งออโต้คาร์สาขาลำลูกกาคลอง7ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับตัวนี้เลยนะคะ Toyota REVO 2.8J คันนี้เป็นตอนเดียวนะคะ ปี 2019 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ นี่คือ Toyota REVO ตอนเดียว 2.8J PLUS ปี 2019 ค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าแบบฮาโลเจน ล้อกระทะขอบ 16 ยาง 215/65 R15 ยางเป็นยางดันลอป กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว มือจับประตูเป็นแบบโครเมียม และมาพร้อมหลังคาทรงสูง Cityboy ค่ะ มาดูกันที่ด้านท้ายค่ะ ไฟเบรกที่ฝาท้าย ไฟท้ายแบบทับทิม กันชนท้ายแบบโครเมียม หลังคา Cityboy พร้อมแอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าสามารถปรับสูงต่ำได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า วิทยุสามารถเล่น CD MP3 USB AUX แอร์เป็นแอร์อนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะขุมพลัง 1GD เครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซี 4 สูบแบบเรียงแถว Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว VN Turbo Intercooler และนี่คือสเปคคร่าวๆของ Toyota REVO ตอนเดียวปี 2019 คันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับสเปคคร่าวๆคันนี้ใครที่กำลังสนใจรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้เป็นตอนเดียวนะคะ และข้างหลังหลังคาทรง Cityboy นะคะ เราติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ และนอกจากนี้เรายังมีแฟนเพจขงเบ้งนะคะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามข่าวสารในนั้นได้เลยนะคะ ชื่อเพจขงเบ้งออโต้คาร์ค่ะ และนอกจากนี้เรายังมีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องขงเบ้งออโต้คาร์ค่ะ ฝากไปกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ รถสวยอยู่ไม่นานค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขงเบ้งออโต้คาร์ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ
Nope.